พญานาคเป็นอีกภพหนึ่งของสัตว์โลก แต่เป็นภพ ที่สามารถเนรมิตร่างให้เป็นอะไรก็ได้ จะให้เนรมิตเป็นคนเป็นสัตว์ชนิดใด ได้ทั้งนั้น และมีอยู่ทั่วไปในโลก นี่คือความอัศจรรย์ของพวกพญานาคที่มีดีกว่ามนุษย์ ถ้าพูดถึงภพชาติสกุลแล้วก็มนุษย์ อยู่ในภพที่ดีกว่าสูงกว่าพญานาคที่ยังได้ชื่อว่าเป็นเดรัจฉานอันต่ำต้อย จะมาบวชเป็นพระอย่างมนุษย์ก็ไม่ได้ ในสมัยพุทธกาลพญานาคเคยปลอมตัวเป็นมานพน้อยมาขอบวชในพระพุทธศาสนาแต่ก็อยู่ไม่ได้ เพราะแสดงความเป็นเดรัจฉานออกมาจนโดนจับได้เมื่อบวชในพระพุทธศาสนาไม่ได้ก็อ้อนวอนขอให้คนที่บวชเป็นพระ ได้บวชเป็นนาคก่อนได้ไหม เรื่องนี้อนุโลม แม้แต่บันไดขึ้นโบสถ์ขอให้สร้างเป็นบันไดนาคก็อนุโลม แสดงว่าบรรดาพญานาคเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาไม่แพ้มนุษย์เลย เท่าที่เคยอ่านพบในบางเรื่องราวของพญานาคที่เล่าถึงอดีตชาติของตนเองมา ก่อนจะมาเป็นพญานาคเคยเสวยชาติเป็นมนุษย์หรือคนมาก่อน แต่ไปทำผิดศีลผิดธรรมเข้าจึงได้มาเสวยภพ เป็นพญานาค หลวงปู่ชอบท่านเป็นพระอริยเจ้า ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ว่าท่านจะบำเพ็ญภาวนาอยู่ที่ใดจะมีเหล่าพญานาคและเหล่าเทวดา รวมไปถึงบรรดาลุกขเทวดามาขอฟังเทศน์ฟังธรรม เพื่อกุศล มหากุศล นำพาชีวิตมีความสุขความสงบทั้งในภพนี้และภพหน้า พญานาคแม่น้ำโขงกับพญานาคภูเขาแม้จะอยู่คนละถิ่นแต่ก็เฉียวไปเฉียวหากันซึ่งต่างก็มีฤทธิ์ไม่ด้อยไปกว่ากันเลย พญานาคภูเขาก็มีผู้ปกครองเหล่าบริวารส่วนพญานาคแม่น้ำโขงก็มีผู้ปกครองในพื้นน้ำแต่ละแห่งเช่นกันคือมีการแบ่งเขตการปกครองเหมือนมนุษย์มีจิตใจเหมือนมนุษย์คือมีรัก โกรธโลภหลง มีทหารปกป้องคุ้มครองดินแดนไม่ให้ใครมาบุกรุกและลุกลาน ขืนเข้ามาก็มีเรื่องได้ลบกันทันที อย่างเรื่องที่เกิดขึ้น อย่างน่าเหลือเชื่อนี้ จากบันทึกของพระอุปถากของหลวงปู่ชอบฐานสโมได้บันทึกไว้ว่า ค่อนข้างจะมีความแปลกแตกต่างไปจากทุกๆเรื่องอันเกี่ยวกับพญานาคซึ่งหลวงปู่ได้พบ ตามปกติจะปรากฏตัวเพื่อขอฟังเทศน์ แต่พญานาคภูเขามาแปลกพวกเขามาเพื่อจะยกทัพไปสู้กับพญานาคแม่น้ำโขงเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2508 ในขณะที่หลวงปู่ชอบท่านพักเจริญภาวนาอยู่ที่บ้านม่วงไข่ตำบลสามตมอำเภอภูเรือจังหวัดเลย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่หลวงปู่ท่านกำลังสร้างที่พักอาศัยของพระภิกษุสามเณรและศาลาวัด บ้านม่วงไข่ มีพระภิกษุสามเณรอยู่จำพรรษาหลายองค์พร้อมกับชาวบ้านได้มาช่วยกันสร้างคนละไม้คนละมือตามแรงศรัทธา พระภิกษุและสามเณรที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่รวมทั้งหลวงปู่คำพองจากวัดป่าผาแด่นอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ท่านก็ได้เดินทางมาช่วยก่อสร้างครั้งนั้นด้วย วัดป่าบ้านม่วงไข่นั้นสร้างอยู่บนภูเขาซึ่งมีแหล่งน้ำพอได้อาศัยให้พระภิกษุสามเณรได้ลงไปสรงน้ำกันที่ล่องน้ำซับซึ่งอยู่ทางด้านหลังของวัดทางที่พระเณรเดินลงไปสรงน้ำนั้นทั้งชันและลึกมากต้องค่อยๆเดินลงไปหากขืนเกิดเดินผิดพลาดก็ต้องกลิ้งลงไปอย่างแน่นอนมันก็ดีไปอย่างหนึ่ง การสอนให้พระเณรมีสติอยู่ตลอดเวลา จะได้เดินระมัดระวังขืนเดินแบบคนขาดสติแล้วก็โดนน้ำไผ่ตรงทางเดินเกี่ยวผ้าอย่างแน่นอน เนื่องจากทางไปยังแหล่งน้ำซับนั้นต้องอาศัยกิ่งไผ่ลงไปอย่างช้าๆกว่าจะเดินลงไปถึงตักน้ำและขนขึ้นมาแสนจะลำบากอย่างยิ่ง หลวงปู่ได้หวานพวกชาวบ้านให้ช่วยทำทางลงไปสรงน้ำของพระเณรให้ด้วยพวกชาวบ้านก็รับปาก แต่ต้องเป็นวันต่อไปคือต้องเรียกประชุมก่อน ทีนี้พอตกกลางคืนหลวงปู่กำลังนั่งสวดมนต์ภาวนาอยู่บนกุฏิท่าน ท่านก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังยืนคุยกันเป็นจำนวนมากแว่วมาแรกๆท่านก็คิดว่าเป็นเสียงของชาวบ้านมาวัดกัน พอท่านได้กำหนดจิตออกไปดูข้างนอกปรากฏว่าสิ่งที่ท่านเห็นนั้นไม่ใช่คน แต่เป็นพวกพญานาคกำลังเตรียมกำลังจะออกไปรบ ที่เข้าใจอย่างนั้นเพราะมีทัพม้าทัพช้างพร้อมไพร่พลกองทหารมีอาวุธยุทโธปกรณ์ครบมือไม่ว่าจะเป็นมีดพร้าดาบหอกแหลนเหลา ทหารแต่ละคน แต่งตัวเหมือนกับนักรบสมัยโบราณ ทุกอย่างที่เห็นไม่มีอะไรที่แตกต่างไปจากมนุษย์เลย จะมีความแตกต่างอยู่ก็แต่ไม่มีอาวุธปืนเล็กปืนใหญ่และเครื่องบินทิ้งระเบิด ทหารยังใช้อาวุธสมัยโบราณทั้งสิ้น หลวงปู่เมื่อได้เห็นเช่นนั้นท่านก็ตกใจว่าพวกเขาจะไปที่ไหนกันไปรบกับใคร เมื่อท่านสงสัยจึงได้กำหนดจิตถามพญานาคที่เป็นตัวหัวหน้าว่า ท่านจะพากันไปที่ใดกันหรือจึงได้เตรียมไพร่พลพร้อมอาวุธมากมายป่านนี้ พญานาคที่เป็นหัวหน้าก็ตอบอย่างไม่ปิดบังว่าจะออกไปทำสงครามกับพญานาคแม่น้ำโขง พวกพญานาคแม่น้ำโขงมันหมิ่นเกียรติยามเกียรติและศักดิ์ศรีของพวกเราจึงไม่อาจจะยอมมันได้ต้องรบกับมันให้แตกหักไปข้างหนึ่ง ทำเอาหลวงปู่นิ่งและคิดในใจว่าพวกพญานาคมีการรบกันด้วยหรือมันเกิดอะไรขึ้นหากท่านไม่ขอบิณฑบาตเรื่องนี้ก็จะบานปลายท่านจึงได้กล่าวกลับตัวหัวหน้าว่า อาตมาภาพขอบิณฑบาตอย่าได้รบราฆ่าฟันกันเลยมันจะเป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆหลวงปู่จะพูดอย่างไรพวกเขาก็ไม่ยอมยืนกระต่ายขาเดียวต้องรบเพื่อเล่นงานมันให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย หลวงปู่ลำพึงว่า มันคือสูญหลายแท้นอจึงไม่ยอมลดลาวาศอก เมื่อท่านห้ามแล้วก็ยังไม่ยอมฟัง ขอบิณฑบาตมันก็ยังไม่สนใจจะไปรบกับพญานาคแม่น้ำโขงให้ได้ให้มันรู้ไปมันไปโกรธอะไรกันนักหนา แน่นอนว่าทุกอย่างต้องมีเหตุจึงได้เกิดผลตามมาแต่ณเวลานั้นท่านรู้ว่าจิตพวกเขากำลังลุกเป็นไฟใครจะห้ามคงไม่ฟัง ธรรมะก็ยากจะดับไฟอารมณ์ให้มันมอดลงได้ในตอนนั้น หลวงปู่เมื่อเห็นว่าผลพรรคของพญานาคมีมากมายพวกเขาก็คงมีฤทธิ์กันทั้งนั้นท่านจึงได้พูดกับตัวหัวหน้าว่า ก่อนจะออกศึกสงครามก็ควรมาสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันก่อนเพื่อเป็นสิริมงคลกุศล มหากุศล โดยขอให้พวกพญานาคทำถนนหนทางลงไปสู่แหล่งน้ำให้เนื่องจากพระภิกษุสามเณรขึ้นลงลำบาก ตัวหัวหน้ารับปากท่านว่าจะสร้างให้เดี๋ยวนี้ เมื่อกล่าวจบพวกเขาเดินลงไปอย่างแหล่งน้ำซับ ไม่นานนักก็มีเสียงหินภูเขาพลังคืนลงไปเป็นทางยาวปรับหน้าดินเรียบร้อยหลวงปู่ถึงกับอุทานออกมาว่า โอ้โหแม่งอันนี้ มันแห้งมันมีฤทธิ์หลายมันดันทางบาดเดียว เก่งกว่ารถไถรถขุดเสียอีก เมื่อพวกมันทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามที่มันรับปากไว้ พวกเขาต่างก็กลับลาไปทำศึกสงคราม หลวงปู่เองหลังจากที่พวกเขาไปแล้ว ท่านก็คอยฟังข่าวการสู้รบของพญานาคทั้งสองฝ่าย ด้วยใจจดใจจ่อเหมือนกันว่า ใครจะแพ้ ใครจะชนะ กระทั่งตกดึก ซึ่งตอนนั้นหลวงปู่กำลังอยู่ในสมาธิ จึงรับรู้ทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้น ท่านได้ยินเสียงดังมาจากภูเขาหลังวัด เสียงนั้นดังอึกทึกคึกโครมเหมือนคนกำลังไล่ล่าไล่ฟันกัน ใกล้วัดเข้ามาทุกที เอาละบาดนี้สิเป็นอีหยังอีกน้อ เอาละคราวนี้จะเกิดขึ้นอะไรมาอีกน้อ หลวงปู่เพียงลำพึงในใจ การเปิดศึกสงครามของพญานาคภูเขากับพญานาคแม่น้ำโขงอันเป็นศึกใหญ่ ปรากฏว่าพญานาคภูเขาพ่ายยับ จึงแตกกระเจิงหนีขึ้นมาตั้งหลักบนภูเขาอันเป็นฐานทัพใหญ่ มีทั้งบาดเจ็บพยุงกันหามกันขึ้นมา ดูชุลมุนวุ่นวายกันไปหมด พอหามกันมาถึงลำห้วยก็พากันกระโดดลงน้ำหายไป ไม่ช้าไม่นานบรรดาพญานาคแม่น้ำโขงที่ไล่ข้ามมาติดๆตามมาเห็นหลวงปู่เข้า พวกมันได้ร้องบอกกันว่า มีพระอยู่ที่นี่ มีพระอยู่ที่นี่ พวกเราพอแล้วไม่ต้องไล่ตามพวกมันไปอีกแล้ว หลวงปู่ได้ส่งกระแสจิตถามผู้เป็นหัวหน้าใหญ่ที่เป็นผู้นำทัพพญานาคแม่น้ำโขงว่า พวกท่านมีเรื่องอะไรกัน จนถึงขนาดต้องฆ่าฟันกัน บาดเจ็บและล้มตายกันอย่างนี้ ผู้เป็นแม่ทัพจึงได้กราบนมัสการหลวงปู่ว่า กราบนมัสการท่านผู้เจริญด้วยธรรมในความสัตย์จริง เรื่องมันเป็นดังนี้ ต้นเหตุมันมาจากพญานาคภูเขาที่กำลังอยู่ในวัยคะนอง ได้ไปเชี่ยวรังแกลูกเต้า และบริวารของเขาก่อนหลายครั้งแล้ว ก็ให้อภัยทุกครั้งไม่เอาเรื่อง แต่พวกพญานาคภูเขาไม่ยอมประพฤติหาเรื่องมาโดยตลอด ซ้ำยังยกกำลังทหารไปท้ารบถึงแม่น้ำโขงอีก พวกข้าก็เลยไม่อาจจะยอมมันได้ จึงต้องยกทัพออกมาลบกับมัน ตามที่มันท้าให้มันแตกหักไปข้างหนึ่ง จะได้เข็ดหลาบ เหตุเป็นเช่นนี้แหละ ท่านผู้เจริญ หลวงปู่ตั้งใจฟัง ตั้งแต่ต้นจนจบ จึงเข้าใจเรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง หลวงปู่ท่านจึงได้เทศสั่งสอนว่า เรื่องแพ้ชนะกันแค่นั้นก็พอสมควรแล้ว อย่าได้ลบหลาฆ่าฟันให้บาดเจ็บล้มตายต่อไปอีกเลย มันจะเป็นบาปเป็นกรรมต่อกันไป ไม่มีวันจบสิ้น หากต่างคนต่างคิดเอาชนะกัน ก็จะลบกันอยู่อย่างนี้ ผู้นำทัพฟังด้วยความเข้าใจ พร้อมกับยกมือ สาธุ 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 เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะโยม เมื่อได้ฟังเทศน์ฟังธรรมจากหลวงปู่แล้ว พวกทหารกล้าจากบาดาลใต้แม่น้ำโขงก็พากันกราบลาหลวงปู่กลับสู่แม่น้ำโขงอันกว้างใหญ่ที่ทอดตัวยาวเวลานั้น น้ำกำลังไหลเชี่ยวไปในทันที พอรุ่งขึ้นวันใหม่ หลวงปู่ได้เดินไปดูเส้นทางลงไปบ่อน้ำซับ ปรากฏว่าเป็นถนนโล่นเตียน เหมือนปรากฏในนิมิตไม่มีผิด